โอเคนะทุกคนก็มาเปิด YouTube ดูคอมเมนต์นะจ๊ะ ก็จะมีบางอันที่ เราแบบว่าตอบไปแล้วนะ แต่ว่าก็จะมาดูอีกทีนะทุกคน เออ ทำไมมันเลื่อนไปไม่ได้ โอเคเลื่อนได้ละ เราก็จะมาดูทีละคลิปเลยนะ คลิปอันนี้หรอ คลิป
จะขอออกไปเปิดประตูให้เพื่อนก่อน
โอ้ มีคนมาฟังเยอะอยู่ ผู้ติดตามใหม่อุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ
เข้ามาเลยเพื่อน
เนี่ยคนเนี้ย
โอเคนะจ๊ะ เราก็แบบจะแต่งตัว
เราก็จะมาตอบแล้วกันนะคะ
พิมพ์คำว่า
โอเคนะคะตอบกลับแล้วนะคะทุกคน
แต่ทุกคนผมบอกบ้าน โอ้ย
โอเค โอเคนะคะ บอกว่าอะไรอ่ะ มันแปลว่ายังไง มันแปลว่ายังไงอ่ะ อ่านไม่ออก โอเค ขอโทษนะคะ คอมเมนต์นี้นะคะ เพราะว่าเราอ่านไม่ออกนะคะ ใครมามาดูอ่ะ ก็ คนที่แบบ พิมพ์มาแล้วอ่ะ ก็ขออธิบายให้หน่อยนะคะ โอเค เราก็จะมาเป็นคลิปที่ตอบคอมเมนต์นะคะ โอเค ปึ๊บ โอเค ขอบคุณมากเลยนะคะ คนเนี้ย ผู้ติดตามใหม่ โอเค คลิปต่อไป
วันนี้นะคะเราก็จะมา
ขอบคุณสำหรับ
หาประตูไม่ใช่ดิ หาตู้เซฟ
อุ้ยมีคนขอเป็นเพื่อนได้ด้วย
ในบ้านเซเว่นนะคะใช่ไหม ปะไม่รู้โอเคนี่
ได้ค่ะ โอเคอุ้ยมี
วันนี้ พอดีมีคนมาด้วยก็แบบ
ขอเราเป็นเพื่อนด้วย
จะมีเสียงอะไรหน่อยนะคะทุกคน
ดีใจมาก
ไม่เอาอะไรมาเนี่ย
เราจะเข้าเกมกันเลย
ดู แหวน
โอเค ต่อไปคลิปนี้
โอเคทุกคนกลับมาอยู่กับช่องเฟิร์นเองฮับกันอีกแล้วนะ
เอาแบบสั่งสกอยไป
แล้วก็จะ EP 2นั่นแหละทุกคน
โอ้
แต่ไม่แน่ใจว่ามันอัดคลิปลงหรือเปล่านะ แต่ก็ถ้ามันไม่ลงก็ขอโทษนะ ก็จะมาแบบ
ไม่ค่ะ
หาอาหารตู้เซฟ
เราก็จะไปตอบให้นะคะ
EP 2กันนะจ๊ะนายจ๋า
โอ้โหงานเยอะจริงๆเลยเรา
ก็ แบบ ทำในวันเดียวอ่ะจริง
โอ้
โอเค
ย ตอบของฉัน
เดี๋ยวเรา
โอ้โห แบบ EP 2แล้วนะอ๋อ
โอเคทุกคนกลับมา
คำคลิปอันเมื่อกี้โอเค ไม่มีใคร
โอเคนะทุกคนก็มาอยู่กับช
เขาบอกว่าสักวันหนึ่งโอเค
เอ้ย ไม่ใช่ดิเฟิร์นเองฮับกันอยู่แล้วนะ ก็คือ เราก็จะมาจัดบ้านกันนะทุกคนแบบ
ตอบไปนะคะ ตอบแบบว่าฉันแต่ว่าเราก็กดแปลแล้วแหละ อันนี้คือก็แบบบวกอยู่นะ นี่ ก็ยังไม่มีนะ
ตอน เรื่องแม่เลี้ยงใจ กันเลยนะคะ
ไหนบอกจะไม่เล่นแล้วพอกี่ทุ่มแล้วลูก
เราแต่งตัวใส่ฟรีนะคะแต่ก็จะพามาหาด้วย
5 ทุ่ม
นี่เรามีหน้าตาเยอะแยะเลย ทั้งหมดนี่ฟรีทั้งหมดเลยนะคะทุกคน
โอเคก็ยังไม่ค่อยมีใคร นะทุกคน
แจกไอดีกันค่ะทุกคน นี่อันที่หนึ่ง
โอเคนะ ก็ยังไม่ค่อยมีใครคอมเมนต์อันใหม่ๆเลยนะทุกคน
ลูกเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันเถอะ
ก็เป็นประมาณนี้ละ เอ้ยเราต้องกดหยุดคลิปตรงนี้ดิ เอ้ยเราก็ลืมนะคะทุกคน